ครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีช่องชิดปักแปรนะครับผม FC นะครับผมเนาะ นะครับผม ก็
ลุงพล
บนไรเนาะ
3127 นะครับ อะไร 3127
เจ้าฝันติลุง
โอ้ย
ได้ยินข่าวจะว่าเจ้าฝันบ่
เออ
ฝันว่าจั่งใด
ฝันว่ารถกระบะอีซูเฮีย
ฝันว่ารถเฮีย แล้วซ้อมมาจังใดบัดนี้
กุญแจ
กุญแจ ศูนย์
อยู่
เออ ศูนย์เลย
ศูนย์แล้วนะ คนรู้จักกันมาลักรถกันเห็นหยังเนาะ
เออ ผู้ใดลัก
พี่นาที
<laughs> พี่นาทีลักรถ โอ้
เอา
ฝันบ่
ฝัน
ฝัน ฝัน
ฝันเป็นเรื่องเป็นราวเลยเด้ ให้จนว่าก็ป๊าเจ้าผลึกเนาะ เขาว่า คนรู้จักกันแท้
เออ
เออ มาเลย แม่นลูกกุญแจบัดนี้
เออ หาบ่เห็นนั่นน่ะ ถามบักซีเดอร์ก็บ่รู้เรื่องนะ
เออ
ถามว่ามืดก็ไม่รู้เรื่อง
อันนั้นมันให้ข้อมูลอยู่ว่า มันให้เจ้าเลยเด้ ว่าซั่นว่า เจ้าจะมาคือรถไถก็เลยควานหามาจักเจ้าของลงถิ่มไปใส่บ่
<laughs> เอาไปมา
เจ้าของเองบัดนี้
เอาไปมากุญแจเสีย
วางอยู่ข้างเต็นท์นั่นแหล้ว มองข้างไอ้แววเห็นงานนั่นแหละ
แม่นสุดท้ายแม่น
ไปบ่ไปวางไว้หันนี่
เจ้านั่นตัว
สงสัย
เขาเบิ่ง เขาเบิ่งไลน์แล้วบ่
เจ้าเบิ่งไลน์แล้วบอกเขาจะส่งหลักฐานมาให้แล้ว เปิดรถปุ๊บ เอากุญแจใส่กระเป๋ากางเกงปั๊บ ขึ้นรถไถแล่นออกไปเลย
บ่เห็นเหมือนกัน
<laughs> มาเขามีพยานเด้ เขามีกล้องวงจรปิดเด้
ตัวเองเอาไปปะไว้ ให้เขาไว้
บ่ได้ให้ ตั้งแต่เช้า เราควานหา เราศูนย์
ควานหาศูนย์
ศูนย์ความฝัน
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 ศูนย์ความฝัน เห็นฝันเลย
ตื่นมาบอกกุญแจเฮียบัดนี้
3217 3217 เอ้ย 3127
แต่อาการดีขึ้นได้ดื่มกาแฟร้าน
เอากาแฟดำสักแก้วนะ
อารมณ์ดีขึ้นแล้ว
อารมณ์ดี
น้ำผึ้งมะนาวเด้อ กาแฟดำน้ำผึ้ง
น้ำผึ้งได้อยู่บ่เมื่อวาน
น้ำผึ้งมะนาวเด้อ
บ่ ของเมื่อวานนี่สั่งอะไรบ่
ต้องถามเดือน เขาเจ้าสั่งเงินป้าแตนซื้อเมื่อวานนี่
ได้บ่
ฮะ
น้ำผึ้งมีบ่
แล้วใส่น้ำผึ้งเฮาได้บ่ น้ำผึ้งอันนั้นส่งได้บ่
น้ำผึ้ง
ไปเอาน้ำ ไปเอามิมไป
ไปเอามาลองเบิ่งคันมันบ่นั่น
มีหวานเด้
โอ้ย พวกเดือนหน้านะ
โอ้ย หวานแล้ว
มันลอยอยู่แต่ว่า
ไอ้ตัวเนี้ยมัน
แต่ว่าคันส่งกินในห้องน่ะมันได้อยู่
108,900 มันจะเป็นสารพัดดอกไม้ช่วงเดือน 5 นะ แต่ถ้าเป็นน้ำผึ้งตามท้องตลาดมันจะมีน้ำผึ้งดอกลำไย น้ำผึ้งนู่นนี่ไง มันมีหลายน้ำผึ้ง
แต่ถ้าลูกค้าสายสุขภาพเขามา เขาจะกินได้พวกที่มันพาสเจอไรซ์แล้ว
น้ำผึ้งเดือน 5 แบบน้ำผึ้ง
ถ้าเป็นพวกกันลูกค้าอันนี้เขาจะเอามานะ
แล้วเมื่อวาน เดี๋ยวถามวิวดิ เมื่อวานซื้อมาบ่น้ำผึ้งน่ะ
บ่
ก็นั่นไง แล้วจะมาถามข้อยทำขี้เกลืออะไรเนี่ย เขาจะตอบได้ไหมนี่
ผงปั่นน่ะข้อยออเดอร์ไปแล้ว เดี๋ยวเขาส่งมาให้ ข้อยได้สั่งผงปั่น
เมื่อวานได้บ่ เมื่อวานนี่
ข้อยสั่งพี่แป้ง บ่ได้หยังดอก ข้อยได้สั่งไว้พุ้น
เจ้าก็รู้ถูกอยู่แก่ใจ
น่าจะรู้
ได้เท่าที่เห็นนั่นแหละ
สรุปแล้ว ฝันเป็นจริงไหมเนี่ย
แนวกันถามแล้วเนี่ย
ถามอะไรเนี่ย
เขามีหน้าที่ขับรถอย่างเดียว บอกกันอุตส่าห์เขียนออเดอร์ให้เรียบร้อยเด้
เต๋ออีกแล้วบ่
เต๋ออีกแล้ว
บ่แม่นผม
เต๋ออีกแล้วบ่ เต๋อ
ต้องรับผิดชอบแทนเมียเจ้า
เออ ต้องรับผิดชอบแทนแม่ง
ผิดตั้งแต่
กันเขียนออเดอร์ให้เรียบร้อยเดี๋ยวจะ
ผิดตั้งแต่เก็บกุญแจแล้วตัว
เก็บกุญแจสองคันแหม
เออ
เพิ่นก็ไม่เอาไป โทรหาก็ได้ดอก บ่ได้ มาเอารายการซะก่อน มาเช็คแล้วเขียนรายการเรียบร้อย จึงออกร้านไปจากร้านมัน บัดนี้ได้หยังเข้าร้านเนี่ยบัดนี้
บ่ได้
บ่จอดทางร้านมาแล้วขี่กัน
แต่ว่าของนะข้อยสั่ง เขาได้ออเดอร์ไป
กันอุตส่าห์เร่งไง มืดอะ มืดเช็คดูดิ ของอะไรขาดบ้าง จะเขียนรายการให้
ผงปั่นห้าของโกโก้สอง
บ่ได้เลย
ได้อยู่ ได้อยู่เด้ ไปเห็นอยู่ ได้อยู่
ได้เท่าที่จะเห็น
โอ้ย
<laughs> วางได้บัดนี้
เราฝากอีกเลย
เออ
เออ แล้วเราจะฝากกับขี้เกลืออะไร
เช็คแล้ว
เราฝากได้อะไร ได้แต่ความผิดหวัง
เออ
ตั้งแต่ว่ากล้วยแล้ว
เอา เดี๋ยวไปน้ำผึ้งใส่เอา เดี๋ยวเอา เดี๋ยวอยู่ยันนี่ล่ะ
เออ ให้เรามาบีบใส่เอา
อ๋อ อันนี้เรา อ๋อ อันนี้ของอะไร ของดอยคำ
ของดอยคำ
ดอยคำ
อ๋อ ของดอยคำเข้าสกลก็มีเลย ร้านดอยคำน่ะ อยู่ตรงข้าม
โอ้ย เซเว่นไม่อึด เซ
เว่น เซเว่นบ่อึด
เออ ไม่ ไอเซเว่นเป็นตัวแทน
นี่
แต่ดอยคำมันเป็นร้านขายโดยตรงไง ร้านขายตรงเขา
เขาร้านดอยคำเลยนะ
ร้านดอยคำอยู่ข้างอีซูซุ วานอ ไอสกลนครไง ศูนย์รวมผลิตภัณฑ์ของดอยคำอยู่นั่นที่สกลนครน่ะ มันเป็นร้านขายส่งเลยตรงนั้นน่ะ
หม่องผลิตเขาก็อยู่เตางอยก็
ไม่ อันนั้นถาเขาเรียกวัตถุดิบ วัตถุดิบอยู่ที่เตางอย มันจะเป็นไอ้พวกมะเขือเทศ
ครับ
เออ เขาจะบีบเอาน้ำมะเขือเทศเอาไปทำพวกซอสมะเขือเทศ มะเขือเทศ พวกน้ำมะเขือเทศอันนั้นน่ะ แต่ดอยคำเนี่ยมันมีศูนย์ มันมีศูนย์อยู่ที่สกล มัน
ศูนย์ใหญ่อยู่สกล
แต่ก็ไม่รู้ว่ามีกี่ที่หรอกของดอยคำ อันนี้ไม่ได้โฆษณาดอยคำนะครับ ดอยคำก็มีจริง เออ เดี๋ยวจะหาว่า เออ ทำไมลุงพลโฆษณาดอยคำให้เขา นี่ก็ดอยคำเนี่ย นี่กำลังดอยหัวขวดอยู่เนี่ย เอาเถอะ ถ้ามันจะทรมานขนาดไม่ต้องมีเมนูอันเนี้ย ตัวเนี้ยไม่ต้องเอาเมนู
เลยที่จะกิน
แต่ก็เลิกกินนะเนี่ย
บ้า เลิกกินยังไง
เจ้าจะเอาน้ำผึ้งเดือน 5 บ่
เอา
เป็นยาวิเศษเลย
ถ้าน้ำผึ้งเดือน 5 ไปเอาเลยไปที่บ้าน
บ่ทันแล้วครับ
นู่นขี่รถไปเอาเลย
มัน
แล้วแล้ว
ส่งแล้วแล้ว
มีการโน่ธรรมดาปกติแล้ว
ของอ่ะ อย่าให้มันขาด ให้มันเหลือ
จักจังใดบุ
อย่างละอันสองอันบ้าง นั่นมันเบิ่งอย่างเวลาคุยเรื่องงานเนี่ย
เออ นั่นเบิ่งหยังอีกนะครับ ไม่เข้าไม่ถูกทางโดนจับหำนะครับ โน่นครับทางเข้าครับ เข้าไม่ถูกทางโดนจับหำนะครับ
มีการคูอีกตัวนี้
พี่ชิดคะจ่ายตังค์ด้วยค่ะ
นั่น
ยืมกันยืมกันนะ
รวยจักมีแต่นี่ล่ะ
ว้ายมื้อนี้บ่ได้เงินเอามอยไปก่อน
นี่นี่มึง
อะไรวะกาแฟได้จ่ายเงินแล้ววันนี้ไหม
ได้อยู่ดี
โอ้ได้แล้ว
อย่าลืมนะออดิตเรียบร้อยแล้วนะชีวิตไม่สะอาดทำ
ผู้ชมที่ผมมานี่รู้ไหมว่าผมมาทำอะไร
ไม่หยัง
ร้านลุงพล
ไม่ใช่หลักๆเลย ผมมาเอาซ่องผมคืน อย่าปิดของผมเลย
มีกลิ่นละมุดด้วย
เอาเฮ้ยในไลน์ของคนนี้
จะมาเอาช่องคืนเหรอ
ผมมีเงินมีทองใส่เลยช่องผมถูกปิดนะ
เอา
เอาเหรอ
ครับผม
อืม
ผมให้จนบ่มีน้ำตาแล้ว
อืม
ทุกปิดอีกแล้วบ่
ปิดแล้วครับ
ทำไมปิดบ่อยจัง
ผมไปอ่านเบิ่งซื้อเขาบอกว่า ลุงพลเป็นคนปิด
เออ
แม่นแม่นความจริงบ่ครับวันนี้
เว้าเล่น
มันแม่นความจริงบ่ล่ะผมปิดจริงบ่
จริงครับปิด
พี่พรเทพ
ปิดไปตั้งสองช่องสามช่องนะครับ
เออ
ปิดไปตั้งสองช่องสามช่องยังไม่โกรธเลย
ต้องถามลุงจิมมี่ไม่ใช่เหรอตอนนั้นน่ะตอนนั้นลุงจิมมี่ไม่ใช่เหรอ
อันนั้นช่องลุงจิม
เอออย่ามาแบ็คผม
อย่ามาพูดแบบนี้นะ
ผมเสียหายนะนี่ ผมตกอกตกใจหมดเลยนี่
ไปบล็อกตอนไหนวะ ไปรายงานตอนไหน
วิธีรายงานผมยังไม่รู้เรื่องเลยเขารายงาน
อันนี้ขายยังครับเนี่ย
ขายแล้วครับ
มีตังค์ซื้อหรือเปล่าล่ะครับ
ท่านใดอยากกินกาแฟผมเลี้ยงครับ
ลงจากเก้าอี้
เฮ้ยเอาตังค์พี่ขึ้นมาเอาตังค์พี่ขึ้นมา
ลุกยืนครับ
เฮ้ยเอาตังค์พี่ขึ้นมาเร็ว
กินกาแฟสั่งครับ วันนี้ท่านผู้ชมผมจะพาทีมงานผมมากินกาแฟนะครับ
ไม่ยอมขยับเนื้อขยับตัว
ฟรี
สีเขียว
ถามลูกค้าลูกค้า
สีเขียวตัวอะไร
รับเครื่องดื่มอะไรดีคะพูดเป็นไหมคะ
250 บาทค่ะ
เอาทำไมเงียบล่ะคุณ
คิดนานนาน
นี่ทำไมอ่ะ
เขาบอกเมนู
L เบอร์ L เดี๋ยวก่อน
อ๋อเสื้อเบอร์ L อยากได้เสื้อสีเขียวนี่ใช่ไหมครับ
ครับ
หรือว่าเสื้อลายองค์พ่อปู่
อ๋อเขาไม่ได้กินกาแฟ
ซื้อไปแล้วไอ้ซื้อไงซื้อไปแล้ว
สั่งกาแฟได้เลยค่ะใคร
สั่งกาแฟได้เสื้อใช่ไหมลุง
เอ้ยเอาตังค์พี่ขึ้นมา
มีโปรโมชั่นแถมเสื้อไหม
ไม่มีคืนตังค์ใช่ไหม
สั่งประมาณ100 แก้วครับจะแถม
100 แก้วได้กาแฟได้เสื้อหนึ่งตัว
เอาเสื้อมาตัว
เอาแมวกาแฟเหรอ
มีไหม
เอาคาปูชิโน่
อยู่บ้าน
ไปเอามาสิครับ คนหนึ่งก็วิ่งไปเอานะครับ
ไซส์
ไซส์ L
L L L
เอาเดี๋ยวรอสักครู่ เอาหนึ่งตัว
รอเสื้อสักครู่ไม่รอ
เอากี่ตัวคะ
ผมคิดว่ามารอบนี้จะได้ไม่ได้ครับ
เอาเสื้อตัวหนึง
เออเดี๋ยวถาม
ไม่ยัง
เดี๋ยวเรา
คือมือลุง
เดี๋ยวอีกจะได้
นะ
เป็นยังคือมือ
ทำงานแล้วครับนี่กำลังจะให้พี่ชัยเร่ง
สวัสดีครับ